สวัสดีครับทุกท่านครับผมเราก็อยู่ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับผมเนาะก็วันนี้มีข่าวหลุดเพิ่มเติมกับตัว vivo X หนึ่งร้อย Ultra ห้าจี นะครับผมนะก็เรามาฟังสเปคของทางด้านกล้องกันก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้เน้นกล้องนะขอเอากล้องมาอยู่ด้านหน้าก่อนนะทุกคนเออเนาะตัวนี้เลนส์หลักนะครับผมเนาะความใหญ่เลยแล้วกันความใหญ่ที่ หนึ่ง นิ้วนะครับผมเนาะความละเอียดที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ telephoto ครับผมตัวนี้ก็ให้มาที่ สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ สามารถซูมไกลได้โคตรไกลนะครับผม โอ้โห บอกเลย แล้วก็ตัวนี้อ่าสามารถซูมแบบดิจิทัลได้อีก สองร้อย เท่านะครับผมทุกคนเนาะส่วนตัวนี้ก็มีเลนส์ ultrawide มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็พ่วงมาด้วยเลนส์ telephoto เนาะอีก ห้าสิบ ล้านพิกเซลเนาะทุกคนก็โคตรสุดยอดเลยด้านกล้องบอกเลยใครอยากซื้ออะไรรอกันได้เลยนะครับผมเนาะส่วนสเปคของกล้องหน้าก็รู้สึกว่าจะเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกันนะครับเนาะหากข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าตอนนี้ข่าวหลุดน้อยมากของสำหรับตัว Ultra นะครับ ตัวซีรีส์เลยแหละ เออ หลุดน้อยมาก งงเหมือนกัน ส่วนตอนนี้นะฮะ ผมบอกว่าเลยในตัวพิกเซลของทางด้านหน้าจอนะครับผมแล้วก็เขาไม่ได้บอกมาเนาะแต่ว่าเท่าที่คาดคะเนกันเอาไว้แล้วเนาะก็น่าจะใช้เป็นอ่า Super Ultra AMOLED นะครับผมใช่ เออ ก็คือความคมชัดก็สูงอยู่แล้วครับตัวนี้น่าน่าจะใช้เนาะเพราะเป็นเรือธงของทาง vivo เนาะเออตระกูลนี้เลยสำหรับปีนี้นะ ก็ตัวนี้อ่าแน่นอนนะครับผมเนาะอัตรา refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อยู่แล้วนะครับผมใช่ แล้วก็ตัวนี้จะมีรุ่นให้เลือกถึง สอง รุ่นเนาะนะบอกไว้ก่อนเลยก็จะมีตัวอ่าใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปด Gen สาม กับชิปเซ็ตอ่า MediaTek Dimensity เก้าพันสามร้อย Pro นะครับผมเนาะเออเอา Plus นี่ว่า เก้าพันสามร้อย Plus โทษครับ อืม ใช่ เนาะก็ ตอนนี้หลุดน้อย แต่ว่าสเปคของทางด้านกล้องเนาะก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ใช่ เออเพราะว่าตัวเก่ามันอะเออทำไว้ได้ยังวะทำไว้แหละจำไม่ผิด มีนะน่าจะมีใน TikTok นะครับ ใช่ เพราะว่าบางคลิปคือลืมลงใน YouTube อ่า แล้วก็บางคลิป อ่า ลงใน YouTube แล้วก็ลืมลงใน TikTok อืม นะ ต้องขอโทษด้วยครับอ่าอภัยด้วยนะครับผมส่วนคลิปต่างๆ ก็จะลงเรื่อยๆนั่นแหละเนาะส่วนตอนนี้จะมีอ่าให้เลือกสีมีสีให้เลือกด้วยเนาะสีอ่าสองสีก็ สี black กับสีอีกตัวนึงก็ว่าสีน้ำเงินครามนะ ก็ รอดูกันได้เลยนะมาแน่นอนเข้าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เอ่อจะบอกไว้เลยว่าตัวนี้เป็น กล้องไม่ใช่กล้องเป็นโทรศัพท์ที่เป็นเหมือนกล้อง เออ ก็สามารถจัดกันได้รอเข้าไทยนะ รอกันได้เลยถ้าเข้าไทยก็เดี๋ยวผมจะมา ไลฟ์สดให้ขายเหมือนเดิมนะครับผมใน TikTok เนาะก็จะมีส่วนลดให้อยู่แล้วค่า vivo เขา เปิดตัวก็จะมีในวันเปิดตัวก็จะลด เพราะว่าวันนั้นอ่าผมนะก็ ทางเรียวมีเออให้มาก็ไลฟ์สดขายให้ ลดตอนนั้นรู้สึกว่าตัวแพงสุดอ่าหมื่นหกใช่ปะล่ะนะเขาลดเหลือแค่หมื่นสี่ไม่มีใครซื้อ <laughs> เออ ก็ อ่าก็พลาดโอกาสไปเนาะเออก็ กดติดตามเอาไว้นะครับทุกคนเนาะแล้วก็จะมีข่าวอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เออแล้วก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมเนาะทุกคนเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมทุกคนเนาะก็เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับผมนะก็ ฝากอ่านิดนึงกดติดตามผมนิดนึงนะครับผมนะขอร้องเลยครับนะแล้วก็ หากผมพูดผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผมเนาะก็ หากใครอ่าอยากดูไลฟ์สดหรือว่าอยากเอ้หาโทรศัพท์ลดราคา ใน TikTok ช่องผมเองนะครับผมกดตามที่ลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะ ก็แต่ไลฟ์สดแทบจะทุกวันนะครับผมวันนี้ก็ ลงเร็วหน่อยพอดีขึ้นขึ้นเร็วงานเยอะเนาะต้องขออภัยด้วยบ๊ายบายครับทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามผมนะ